ไม้สดเป็นหน่อไม้ดอง
อ๋อหน่อไม้ดอง
ต้องถ่ายตอนที่ป้าจัดใหม่ๆนะสวย
ใช่ต้องกับข้าวเต็ม
จนลูกค้าบอกหนูเลือกกินไม่ถูกเลย เยอะจัด
เก็บยังเก็บยัง
เดี๋ยวมัวคุย
มีลูกค้า
เบรกเลยมันหยุดทันทีเลย ไม่ใช่แขกที่ไหนเก็บ เดี๋ยวมันมาแกมากองทับ
แล้ว
คอแกนะจะบอกก่อน
ต้มเหรอกินโจ๊ก
นะ
โจ๊กเอาเหรอ
เดี๋ยวไอ้เปิ้ลนั้นต้องเจอ เปิ้ลจะต้องเจอ เดี๋ยวไอ้เปิ้ลตาเหลือก
ต้องทำเวลาพอ2:30ต้องทำเวลา
มากองเลยนะ ไม่เคยเห็นนะ กำลังคุยแกต้องคุยฝั่งนู้นเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว่าไป ถ้ากินต้องกิน